สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อลักษณะเนื้อคู่และคู่แท้ของคุณ รวมถึงแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลย เรามาดูกันเลยนะคะ ชาวพิจิกว่าเนื้อคู่ของคุณจะมีลักษณะเช่นไร ขอพลังงานไพ่ Romance and Love ค่ะ บอกลักษณะเนื้อคู่ของชาวพิจิก คู่แท้ที่จะได้ลงเอยกันในภพชาตินี้ ใบแรก Certify คนที่มีความพึงพอใจในตัวคุณ คนที่เขาเจอคุณในครั้งแรกรู้สึกมีแรงดึงดูด คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขามากเลยนะคะ มีเสน่ห์ลึกลับ มีเสน่ห์ดึงดูดใจ Dressing up วันนั้นจะเป็นวันที่คุณนั้นมีความเฉิดฉายค่ะ คุณจะแต่งตัวออกจากบ้านอย่างมั่นใจ มันเป็นความมั่นใจอยู่ข้างในว่าวันนี้คือวันที่ดี วันนี้เหมือนมีลางสังหรณ์ดีๆ ที่ทำให้คุณนั้นแต่งตัว เป๊ะนะคะ เป๊ะกว่าปกตินะคะ มีความเฉิดฉายมากกว่าวันอื่นๆในทุกๆวันนะคะ Illusion แสงสว่าง ส่องสว่าง ไพ่กำลังบอกว่าคุณนะคะ จะมีออร่า ออร่าจับทันทีเมื่อสถานการณ์ที่ความรักกำลังจะมาใกล้ตัวคุณ นะ คุณจะรู้ได้เลยนะ เป็นพลังงานของคนที่จะมีความงามมากขึ้น เพื่อนคุณหรือคนรอบข้างเขาอาจจะทักคุณนะคะว่า คุณทำอะไรมา ทำไมคุณดูเฉิดฉาย คุณดูมั่นใจในตัวเอง คุณแต่งตัวดีในทุกๆวัน คุณมี ความเปล่งประกาย มีผิวพรรณที่ออร่าสดใส เหมือนกับเป็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังจะได้เจอคู่แท้ของคุณแล้ว และนี่คือสายสัญญาณค่ะ ก่อนที่คุณจะได้พบคู่แท้เนื้อคู่ของคุณ เรามาดูสถานการณ์ที่คุณจะได้พบเจอเขา สถานการณ์ที่ชาวพิจิกจะได้พบเจอกับคนรักที่เป็นคู่แท้ของคุณ จะพบเจอกันในสถานการณ์แบบใด การเดินเรือ คนทางไกล คนที่อยู่ไกลห่างกัน ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาจึงจะได้เจอกันนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลจึงจะได้เจอ โฟนิก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความรู้สึกที่เหมือนคุณกำลังจะได้เติบโตตื่นรู้แล้วข้ามสู่วันใหม่ด้วยการที่คุณนั้น เห็นคุณค่าในตัวเองถึงที่สุด วันที่คุณเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยน mindset ของคุณ วันที่คุณรู้สึกว่า นี่แหละวันของฉัน จะเป็นความรู้สึกที่เป็นปัจจัตตังนะคะ คุณจะรู้ได้โดยตัวคุณเองเลยว่า ลมเปลี่ยนทิศแล้วนะ ลมตะวันออกกำลังพัดมานะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าไพ่ออกมาในลักษณะนี้เนี่ย มองว่าชาวพิจิกคุณนะ มีคู่ที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณแน่นอน คู่บุญคู่บารมีค่ะ หากไม่ใช่เป็นลักษณะนี้เนี่ย คุณจะไม่มีพลังงานที่ส่องสว่างมากมายเช่นนี้เลย ไม่มีสถานการณ์ที่เป็น toxic ใดๆทั้งสิ้น คุณจะอยู่ในจุดที่คุณตระหนักรู้และเห็นคุณค่าอย่างตัวเองเต็มที่ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะดูแลสุขภาพตัวเอง คุณจะอยากมีสุขภาพร่างกายที่ดี จิตใจที่ดี มองโลกในแง่ดีโดยที่ไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณเลย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง ในวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว มันจะเกิดขึ้นมาปุบปับฉับพลันเลยค่ะ ความรู้สึกนี้ และไพ่ใบนี้ใช่เลยนะคะ คนคนนี้เนี่ย คุณอาจจะกำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้เลย หรือในตอนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาเนี่ยกำลังพูดคุยกันทางออนไลน์อยู่นะ ในไพ่นะคะ มีความหมายของคำว่า date online นะ meeting someone new แล้วก็ setting a date นะคะ อืม ไพ่กำลังบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ย คุณมีเกณฑ์มากเลยนะ ที่จะถูกชวนไปออกเดท ไปทานข้าว นัดพบ นัดเจอกันค่ะ นะคะ คนทางไกล คนที่รู้จักกันทางออนไลน์เป็นไปได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณนั้นตระหนักรู้คุณค่าของตัวเองแล้วกลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ดีมากๆ ไพ่ของคุณนะ ใต้สำรับเป็น The Runner พลังงานการวิ่งหนีค่ะ ทำไมมีพลังงานการวิ่งหนีขึ้นมาชาวพิจิก หรือว่าเป็นคนที่คุณกำลังจะวิ่งหนีเขาไป กำลังจะรู้สึกอยากจะ move on แล้วหรือเปล่า เพราะมีแค่คำว่า moving on ขึ้นมาด้วยนะคะ อ่า partying นะ อาจจะเจอกันในสังคมเพื่อนเป็นไปได้นะคะเนี่ย time with friends คุณอาจจะได้เจอเขาในวงสังคมที่มีเพื่อนฝูงเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนในสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยกำลังบอกเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ของชาวพิจิก คุณอาจจะรู้สึกรักตัวเองเต็มที่จนไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแล้ว การที่คุณมีแสงส่องสว่างในตัวเอง แต่งตัวดีในทุกๆวัน แล้วก็พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีในตอนนี้ปัจจุบันขณะนี้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะคุณทำเพราะคุณต้องการความรักจากคนอื่นนะคะ คุณทำเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้ คุณคู่ควรกับ ความรักที่ดีคือการให้กับตัวเอง คุณลงทุนกับตัวเองนะคะ กลายเป็นว่าสิ่งนี้แหละที่จะเป็นแรงดึงดูด ให้คนคนนี้เนี่ยคนทางไกลหรือว่ารักออนไลน์เนี่ยนะเนี่ยค่ะมีมีสองประเด็นนะคะ หรือจะเป็นคนคนเดียวกันเลยนี่แหละนะ แล้วก็คนที่เป็นเพื่อนกัน คนที่มีเครือข่ายอยู่ในสังคมเดียวกันหรือสังคมโซเชียลที่เป็นเพื่อนกันแบบนี้นะคะ เพื่อนในสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ นี่แหละที่เป็นแรงดึงดูดให้คนคนนี้เนี่ยไม่อยากจะละสายตาจากคุณได้เลยอะนะ เรามาดูกันค่ะ ชาวพิจิกไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ของคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์ความรักของคุณในตอนนี้ค่ะ Loyalty ความภักดี ความเป็นมิตรแท้ถือเป็นค่านิยมที่สำคัญที่สุด จงรักภักดีต่อเพื่อนของคุณเนี่ย มีเกณฑ์มากเลยนะชาวพิจิก คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยค่ะ friends นะคะ หรือเป็นคนที่รักสุนัขก็ได้นะ รักสัตว์เลี้ยงค่ะ มีสัตว์เลี้ยงนะน้องหมาน้องแมวได้หมดเลยนะคะ อืม Love life ชีวิตรัก ปราศจากปัญหาและปราศจากปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพลิดเพลินไปกับความหลงใหลแห่งความรัก การได้รักและการเป็นผู้ที่ถูกรัก เป็นความรักที่เท่าเทียมกัน เป็นความรักที่ภักดี เป็นความรักที่มีทั้งความซื่อสัตย์ ความเมตตาปราณีและความลุ่มหลง แล้วอยู่กันเหมือนเพื่อนน่ะ คนที่มีความรักให้กันแบบเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีเนี่ย เป็นอะไรที่อบอุ่นใจนะ เพราะว่าเราจะรู้สึกสบายใจกับการที่เราจะพูดคุยนะคะ พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะ คนที่เขามีความซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเจเนอเรชันเดียวกันนะนะคะ นะ แต่ใดๆเนี่ยตอนนี้รู้สึกอยากจะขยายไพ่ The Runner มากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นมาในในตำแหน่งของชาวราศีลัคนาพิจิก นั่นแปลว่าอาจจะเป็นคนที่คุณหันหลังวิ่งหนีออกจากเขามาแล้ว ก็เป็นไปได้ด้วยนะในกรณีนี้นะคะ Guardian Angels เทวดาผู้พิทักษ์ พลังที่สูงกว่าบางอย่างจะปกป้องคุณจากความยากลำบากและความโชคร้าย ขอให้คุณเชื่อใจในเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณค่ะ ชาวพิจิก อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เป็น Guardian Angels นะคะ ตัวคุณเองที่เป็นเทวดารักษาปกปักปกป้องพลังงานของตัวคุณนะคะ เป็น Higher Self การเชื่อมต่อกับตัวตนขั้นสูงได้ ภายใต้สำรับ moving up โอ้วันนี้ก็มี moving on moving on แล้วก็ moving up นะคะ แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยไม่ใช่การออกจากไป แต่เป็นการที่เลื่อนระดับสถานะขยับขึ้นไปนะคะ ในไพ่เนี่ยกำลังอธิบายถึงอาชีพการงานที่คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ งานที่คุณทำอยู่นั้นคุณกำลังจะได้รับข้อเสนอแนะ หรือกำลังจะได้รับออเดอร์เพิ่มขึ้น ได้ขยายกิจการการงานนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วก็หมายถึงการเพิ่มเงินเดือนก็ได้นะคะ ที่เลื่อนระดับขึ้นไป หรืออาจจะเป็นตำแหน่งที่คุณกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งปรับขึ้นให้สูงกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของการงานก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะ อืม พลังงานไพ่ ดีมากนะคะ ชาวพิจิกสิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเจอเนี่ยเหมือนกับในตอนนี้ คุณกลับกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วกลายเป็นว่าพลังงานของคุณน่ะ เฉิดฉาย เฉิดฉายแล้วเปล่งประกายมากๆนะคะ เรามาดูกันไพ่ขยาย ขยายลักษณะเนื้อคู่คู่แท้ของชาวลัคนาราศีพิจิกและแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คู่ของคุณคู่แท้ของคุณเป็นเช่นไร ลักษณะ เขาเป็นคนอย่างไร เจ็ดถ้วยนะคะ เป็นคนในฝัน คนที่ เหมือนหลุดออกมาจากฝัน เป็นคนที่ไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความคิดที่มากมาย เป็นคนเจ้าแผนการนะคะ มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายค่ะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณพึงพอใจ เพราะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ เกินคาดคิด เกินจะคาดฝัน ใช่คนนี้แน่ๆหรอ ฉันได้ความรักขนาดนี้เชียวหรอ นะคะ แต่คุณได้นะ คุณได้นะคะ ชาวพิจิก มาดูกัน ลักษณะเนื้อคู่ของชาวพิจิกค่ะ ไปต่อไป สองเหรียญ การวนกลับแน่นอนนะคะ จะเป็นความลังเลสับสนใจนะคะ ก็ไม่ปาน หรือจะเป็นการกลับมา move on เป็นวงกลมนะคะ ก็ไม่เถียง เพราะอะไร ไพ่ทั้งเจ็ดถ้วยและสองเหรียญ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คนคนนี้หรือตัวคุณเองนะคะ เคย พูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้โฟกัสที่กันและกันหรอกนะ ในช่วงแรกนะคะ มองว่าเป็นช่วงที่ ช่วงที่ดูใจนะนะ ก็ยังเป็น choice เป็น option เป็นตัวเลือกของกันและกันอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถเอาความรู้สึกนี้ออกไปจากความคิดความรู้สึกได้เลยนะคะ ไม่ว่าพยายามที่จะไปพูดคุยกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจไปที่สิ่งอื่นๆ ที่อยู่รอบกาย ก็ ก็ต้องวนกลับมาอยู่ดีนะคะ คนทางไกลการสื่อสารโลกออนไลน์ค่ะ การสื่อสารของคุณและเขานั้นเต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้ม คุณเห็นไหมคะว่า สองไม้เท้านี้มีดอกทานตะวันนะคะ ที่เป็นเรนโบว์นะบานสะพรั่งเลยยิ้มแฉ่งนะคะ ต่อให้จะอยู่ไกลกัน แต่พวกคุณกลับรู้สึกผูกพันกันได้แล้วคุยกันได้ทุกเรื่องเลยอะนะ เป็นความรู้สึกที่มัน special ค่ะ มัน เกินกว่าคำว่าพิเศษ คือความผูกพันที่ คุณอาจจะไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า คุณจะพูดคุยกันไม่ได้จนถึงวันนี้นะ มีเลขสองนะคะ สองเหรียญ แล้วก็สองไม้เท้า คุณอาจจะมา เอ่อ เขาเรียกว่ามีการปฏิสัมพันธ์หรือการพูดคุยกัน เริ่มคุยกันได้ในช่วงระยะเวลา สองอาทิตย์ สองเดือน สองวัน สองชั่วโมง หรือ สองปี ก็ประมาณนี้ค่ะ มีหลักสอง เลขสองนะคะ แล้วก็ไปจนถึง ความรู้สึกที่ผูกพันกันมาก แบบที่คุณเข้าใจกัน คุณมีความคิดที่คล้ายๆกันหลายอย่าง คุณมีความฝันที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ระยะเวลาที่คุณพูดคุยกันเนี่ยนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกลังเลสับสน แต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งนานวันนานวันยิ่งคุยกันมากขึ้น จากความสับสนนะคะ ความสับสน ความรู้สึกลังเลใจ กลับกลายเป็นความแน่ใจ ความมั่นใจแล้วคุณสื่อสารกันเริ่มบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น นานขึ้นนะคะ จากแป๊บแป๊บวางสายนะ คุยกันวนไปวนมา ก็เริ่มลงลึกถึงประเด็นในความฝัน เริ่มพูดคุยในเรื่องของการเติบโต ความชอบ ทัศนคติ กิจกรรม สิ่งที่ชอบทำ แอคทิวิตี้ ต่างๆ เติบโตมาเป็นเช่นไร อยู่ในครอบครัวอย่างไร คุณพูดคุยกันลงลึกและเจาะลึกมากขึ้น เพราะคุณดูสิ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย ได้เห็นไหมคะ ทุกช่วงเวลาเลยเนี่ย เช้ากลางวันเย็นเลยหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณว่างๆน่ะนะคะ อืม แต่ทุกครั้งที่คุยกันน่ะ มีความสุขใจ ไม่มีแล้วเนี่ยความลังเลสับสนนะคะ เพราะไพ่อยู่ในตำแหน่งอดีตไงนะ เรามาดูกันต่อ ยังไงต่อ โอ้โห หมดความสับสน แต่ทำไมถึงเจ็บปวดหัวใจล่ะคะ นะ ชาวพิจิกเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คู่แท้ของคุณนะคะ คนที่เคยเอาดาบเสียบอกคุณหรือเปล่านะคะ อืม เป็นดาบที่มองไม่เห็นนะ ดาบแห่งความรัก ความรู้สึกเศร้าเสียใจอกหักเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น Queen of Pentacles คุณเป็นที่รักนะคะ คุณเป็น the one เป็นหนึ่งเดียว เป็น one and only นะ ไม่ว่าอย่างไรแล้วให้คุณตระหนักรู้เอาไว้เลย คนคนนี้เนี่ย คู่ของคุณเขารักคุณ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ ไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะคะ ไม่มีใบไหนเลยที่เป็นพลังงานของความ ของความลังเลนะ ในตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะ ความลังเลนะคะ ในอดีตเนี่ยเป็นไปได้ ในอดีตเป็นไปได้ แต่ตอนนี้ไม่มีเลย เราต้องมาขยายกัน เรามาดูกันว่าไพ่เจ็ดถ้วยกำลังจะสื่อสารอะไร เนื้อคู่คู่แท้ของชาวพิจิก ความสัมพันธ์เป็นเช่นไรคะ เจ็ดถ้วยจะบอกอะไรกับชาวพิจิก King of Wands คนคนนี้ทำงานเก่ง เขา dive กอล์ฟด้วยไหมนะคะ อาจจะชอบเล่นกีฬานะคะ เป็น sportman นะ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานเพศชายที่มีความเจ้าเสน่ห์ เขาเป็นคนทำงานเก่ง อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ทำงานเก่งด้วย มองว่าเขามี option นั่นแหละนะ เป็นคนที่มี charisma เกิดมาแล้วมีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวดี มีรสนิยม ดูดีนะคะ โอ้ ไพ่ใบนี้พลังงานของการ move on นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเทคุณ คนที่เคยวิ่งหนีคุณอะ คนที่เคยหันหลังให้คุณไปนะคะ เขาดูท่าทางจะมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าสองเหรียญอยากจะบอกอะไรกับชาวพิจิก มีเกณฑ์มากเลยนะคะ ว่าคู่แท้ของคุณเนี่ยเคยเป็นคนที่เทคุณไปก่อนนะคะ ลักษณะนี้เลย มาดูกันสองเหรียญอยากบอกอะไรชาวพิจิก สามไม้เท้า คนทางไกล การรอคอยพูดคุยสื่อสารกัน ดูสิคะ แต่ในไพ่นี่นะ เป็นไฟแดงนะ แปลว่าอะไรในตอนนี้ คู่ของคุณ คู่แท้ของคุณนะอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณและเขาพักความสัมพันธ์กันอยู่ เนี่ย เห็นไหมคะ จอดรอคอย รอคอยการสื่อสาร รอคอยการพูดคุย รอไปก็ส่องไป คนคนนี้เป็นคนดื้อค่ะ ลักษณะนิสัยเขานั้นดื้อนะนะคะ เป็นคนที่มีความเจ้าเสน่ห์ แล้วก็ดื้อน่ะ เออ แล้วชอบส่องคุณนะคะเนี่ย คนคนนี้เขาไม่ค่อยฟังใคร คนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยฟังใคร ไม่ฟังใครเลยด้วย เขามีความเป็นตัวของตัวเอง independent สูงมากๆเลย มองว่าในช่วงแรกเขาก็ไม่ได้คิดที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักหรอกนะ ด้วยพลังงานของตัวเขาอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีอะไรให้เขาทำเยอะแยะค่ะ ด้วยตัวเขามีเรื่องให้โฟกัสมากมายเนี่ย มี activity มากมายให้เขาทำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะนะ เขาแทบจะไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆ ก็มีคนมารักแบบนั้นได้เลยนะคะ เรามาดูกัน สองไม้เท้า อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวพิจิก The Lover เพราะสิ่งนี้แหละค่ะ คนรักของคุณเนี่ย คนที่เป็นคู่แท้ของคุณ เขาตกหลุมรักที่ทัศนคติของคุณ ความฉลาดเฉลียวของคุณ การตอบคำถามของคุณ การตั้งคำถามของคุณ มันสื่อสารให้คนคนนี้รู้ว่า ที่แท้แล้วคุณไม่ธรรมดาเลยชาวพิจิก คุณเป็นคนที่มีไหวพริบ คุณรู้ทัน ราชาไม้เท้า แล้วมาพูดคุยกับ The Lover ที่เป็นสองไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ คุณเป็นคนที่รู้ว่าจะพูดอะไร ในจังหวะอะไร จังหวะไหน คุณมีกาลเทศะ คุณถามเขาไปแบบที่คุณมีกึ๋นอะถามแบบ เป็นการพูดคุยอย่างที่ไม่น่าเบื่อ นะคะ คนคนนี้รู้สึก มีแรงดึงดูดนะคะ interest in you เขารู้สึกว่า เขาอยากจะค้นหาคุณ ยิ่งคุยกับคุณยิ่งรู้ถึงภูมิปัญญาความเฉลียวฉลาด แล้วก็ความเจ้าเสน่ห์ของคุณ The Lovers นะคะ The Lovers ชาวลัคนาราศีมิถุนได้นะคะ ชาวมิถุนได้นะ และ Ace of Wands การเริ่มต้นนะคะ จากสองไม้เท้าเป็นหนึ่งไม้เท้า คือความชัดเจน ในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า คู่รักคนรักของชาวพิจิกเนี่ยนะคะ คุณกับเขา มีความจริงจังมากขึ้นแล้วนะ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีความจริงจังคุยกันจริงจังมากขึ้น ลงลึกถึงรายละเอียดมากขึ้น เริ่มซีเรียสมากขึ้น คุยกันเรื่องถึง งานที่ทำสิ่งที่ชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเขาเรียกว่าเปิดใจกันมากขึ้น แล้วเรามาดูกันอะไรที่ทำให้เกิดสามดาบ สามดาบคืออะไรคะ ลักษณะเนื้อคู่คู่แท้แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวพิจิก สามดาบ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ คนคนนี้กำลังเอาจริงเอาจังกับการสร้างเนื้อสร้างตัว นะ คนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เนี่ยราชาไม้เท้าเนี่ยนะคะ เขาทำงานเก่ง เขาเจ้าเสน่ห์ แต่เขาก็เป็นคนที่เวลาทำงานแล้วเขาโฟกัสอยู่กับงานเต็มที่เลยคนคนนี้ นะ และ The Moon โอ้ความคิดถึงความโหยหา คุณ คุณคิดว่าเขาไม่จริงจังกับคุณ คุณคิดว่าระยะเวลาที่เขานั้นหายไปหรือไม่ได้ตอบคุณเวลาที่ห่างหายกันไปเนี่ย The Moon เขาอาจจะ มันเป็นความคิดอะมันเป็นจินตนาการของคุณน่ะนะคะ แต่จริงๆแล้วไพ่กำลังบอกว่าเขาเนี่ย กำลังมุ่งหน้า ตั้งหน้าตั้งตาสร้างเนื้อสร้างตัว และ The Moon เนี่ยเป็นพลังงานของอารมณ์ อารมณ์ล้วนๆเลยไม่มีเหตุผลนะคะ ในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ที่ทำให้คุณนั้น ตกอยู่ในความพารานอย นะ เป็นความคิดที่เกิดขึ้นมาค่ะ นะ เพราะคุณอาจจะไม่รู้น่ะว่าเขาทำอะไร เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ ไม่ได้ทำให้คุณเคลียร์ นะคะ กลายเป็นความคิดถึงกันแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ ความรู้สึกที่ อยากเป็นที่รัก ต้องการที่จะเป็นที่รักนะคะ แต่หารู้ไหมคุณเป็นที่รักของเขาแล้วอ่ะ โอ้ เพราะความเงียบ เงียบใส่กัน ไพ่เนี่ยไม่มีประเด็นอะไรเลย นอกจากหนึ่ง คุณอาจจะมองว่าเขาไม่จริงจังกับคุณ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีคอมมิตเมนต์ และเขาก็เงียบ เป็นคนไม่ค่อยพูดอะไร ไม่ค่อยสื่อสารอะไร เขาอาจจะดูเฉิดฉาย ดูน่ารักเจ้าเสน่ห์ในโลกออนไลน์ แต่ว่าตอนคุยกับคุณ เขาอาจจะดูนิ่งๆ จนคุณ คุณไม่รู้อะ ที่ ที่เขาทำนั้นรักหรือไม่รัก ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร แบบนั้นค่ะนะ คุณคิดว่าคุณรักเขาข้างเดียวละสินะ เป็นความคิดถึงการพูดคุยกัน พลังงานเนี่ย จริงๆแล้ว เขามีความรู้สึก ให้คุณมากกว่าที่คุณรู้ แต่คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ลักษณะภายนอกดูร่าเริงสดใส แต่จริงๆตัวเขาอะภายในเนี่ยเป็นคนที่เก็บตัวนะรักสันโดษนะคะ อืม คุณอาจจะกำลังพบเจอคนกับคนที่เป็นคล้ายๆกับสองบุคลิกด้วยนะคะเนี่ย ใช่เลยเนี่ยความลังเลและไพ่ราศีมิถุนก็เป็นไพ่ของ จิมินายนะคะนะที่เป็นรูป สองคนน่ะนะคะเขามีลักษณะที่ ไม่มีใครดูเขาออกได้ง่ายๆนะคะ เหมือนกับมีมุมส่วนตัว มีโลกส่วนตัวของเขาที่เป็น safe zone ที่ไม่ใครเข้าถึงได้ง่าย แต่ด้วยความแสดงออกมาเป็นคนที่ friendly นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรักสันโดษค่ะ นะ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า น้อยใจนะคะ น้อยใจ เรามาดูกันว่าไพ่ควีนเหรียญอยากจะบอกอะไรกับชาวพิจิกนะคะ ไพ่ควีนเหรียญ มาแล้วค่ะ การขอความรักการสารภาพรัก มองว่าเขาจะ take action นะ เขามองว่าคุณนั้นเฉิดฉาย ชาวพิจิกคุณเป็นคนที่มีความเติมเต็มได้ในตัวเองจริงๆแล้วคุณมีดีไม่ต้องง้อใครเลย คนคนนี้เขากำลังคิดพิจารณาว่าเขาจะทำยังไงให้คู่ควรกับคุณต่างหากล่ะที่เขาเงียบไปรู้ไหมคะ แล้วนี่แหละชัดเจนแล้วนะ King of Swords หลังจากนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณต้องการนะ ความชัดเจน ความกระจ่างในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณจะได้ commitment ค่ะ จากนี้คุณไม่ต้อง เขาเรียกว่าตั้งสถานะโสดอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนสถานะได้เลย เปลี่ยน status ได้เลย และนี่ หกไม้เท้า congratulation ค่ะ สำเร็จแน่นอนความสัมพันธ์นี้กับคู่ของคุณนี่แหละนะคะ ประเด็นอะไรไม่มีเลย เป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ คุณจะต้อง balance อารมณ์ตัวเองให้ดีนะ ปรับสมดุลตัวเองให้ดีนะคะ ก็อยู่ในจุดที่เป็น queen ถือเหรียญก็คือคนที่มีความมั่นคงในหัวใจของตัวเอง แล้วก็ไม่โอนเอ็นไปกับอารมณ์ที่ปะทุขึ้นมาอย่างง่ายๆ เพราะว่าบางทีรักที่อยู่ทางไกลเนี่ยนะ รักที่อยู่ห่างไกลกัน ถ้าไม่มี loyal heart นะคะ ถ้าไม่มีหัวใจที่ภักดี แล้วก็ ขาดความเชื่อใจ ความคิดระแวงสงสัยไปเอง ก็อาจจะทำให้สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น ปัญหาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เกิดขึ้นได้ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า บางครั้ง คุณโดน คุณโดนลวงอ่ะ คุณโดนลวงโดยมารในตัวคุณเองนะคะ มารเนี่ยแหละที่รู้จักคุณดีที่สุด เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร เขารู้ว่าเวลาคุณมีความรัก คุณต้องการคนรักที่เอาอกเอาใจใส่คุณ แต่ในกรณีนี้เนี่ย ไม่มีใครที่จะเป็นไปตามที่คนรักปรารถนาได้ แต่ความรักคือความเข้าใจกันค่ะนะ บางครั้งตัวเราก็ยัง ไม่ได้ดีพอหรือว่าไม่ได้เป็นที่รักได้ทุกอย่างสมดังใจเราเองเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ดีพอสำหรับคนอื่นนะ บางครั้งเราก็ยังไม่พอใจกับสิ่งที่เราเป็นในบางครั้งบางทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำคำพูดหรือการแสดงออกต่างๆ บางครั้งก็ยังต้องมาถามตัวเองเลยว่าเออทำแบบนี้ไปทำไม ถูกไหมคะ บางครั้งมีในกรณีนี้เหมือนกัน แล้วลองคิดดูสิคะว่ากับคนรักของคุณนะที่เติบโตมาแตกต่างกันนะคะ ทั้ง เรื่องครอบครัวแล้วก็วัฒนธรรมหรือสังคมต่างๆนะคะ จนกว่าจะมาเจอกันได้เนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในชีวิตดังนั้นเนี่ยนะคะ ใน เหตุผลของคนสองคนเนี่ยที่เขาเป็นคนที่ภายในมีความเงียบสงบ ส่วนพลังงานที่แสดงออกมาถึงจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ สำคัญเลยคืออยากให้เข้าใจความเข้าใจก็เป็นสิ่งสำคัญในความรักนะคะอืมเข้าใจกันนะคะเข้าใจกันแม้ในวันที่คนรักไม่น่ารักแบบนี้นะคะนะแล้ววันหนึ่งคุณก็จะหันมาขอบคุณตัวเองในวันที่ความรักของคุณนั้นประสบความสำเร็จเนี่ยไปถึงเส้นชัยเนี่ยนะคะไปถึงงานแต่งงานได้เลยนะคะเนี่ยหกไม้เท้านะคะ วันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าขอบคุณหัวใจของคุณที่มั่นคงที่เป็นรักที่ภักดีแล้วคุณไม่เคยปล่อยมือกันนะเนี่ยถึงจะเงียบกันไปยังไงแต่เวลาคุณรู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึก เปล่าเปลี่ยวใจอะนะเพราะคุณเนี่ยมันมันเป็นความรู้สึก alone นะคะ home alone นะถึงจะเป็นโสดก็จริงแต่พลังงานของคุณนั้น มี The Moon มามาเกี่ยวโยงด้วยน่ะ น่าจะต้องมีแหละสภาวะที่คุณรู้สึก เหงาอะนะคะอืม แต่จริงๆคนรักคุณเขาก็ไม่เคยปล่อยมือจากคุณเลยนะเห็นไหมคะ มือสองมือยังเชื่อมกันตลอดแล้วไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของการขอความรักแสดงความรักด้วยนะคะจากนี้น่าจะมีการปรับปรับตัวแล้วก็ปรับพฤติกรรมให้เข้าหากันมากขึ้นมีการจูนเข้าหากันมากขึ้นนะคะโอ้ไพ่ใต้สำรับนี่ไงพลังงาน The Emperor เนี่ยคนคนนี้มีภาวะผู้นำและเป็นชาวต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ The Emperor นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงนะคะแล้วก็ต้องปกครองดูแลคนใน ใต้อำนาจของเขานะคะแล้วก็จะเป็นพลังงานของคนที่ มุ่งมั่น ในเป้าหมายในความสำเร็จของชีวิตนะคะแต่เวลารักใครเนี่ยรักจริง รักจริงมากเลยนะคะคุณก็อาจจะไม่เข้าใจในตัวตนของเขานะในช่วงแรกนะคะก็อาจจะมีบ้างที่มี ห่างๆกันไปเงียบๆกันไปอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะชาวพิจิกก็ขอให้คุณนั้นรักษาความรักของคุณให้ดีงามเสมอๆนะคะและคนคนนี้แหละเป็นคู่กับคุณนะคะเขาจะพาคุณไปในจุดที่คุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้เกินฝันนะคะไม่คิดที่จะคาดฝันเพราะพลังงานเขาเป็นพลังงาน The Emperor เลยเป็นราชาของราชาทั้งปวงเลยนะคะชาวพิจิกอ่ะเรามาดูสรุปกันหน่อยว่าความรักของชาวพิจิกกับลักษณะกับเนื้อคู่นะคะกับเนื้อคู่คู่แท้ของคุณนะคะเรารู้แล้วล่ะลักษณะเป็นเป็นเช่นไรเนาะเรามาดูกันว่าจะลงเอยแบบไหนนะคะ สองใบเลยเนี่ยระหว่างโลกนี่เห็นไหมคะ การแตกต่างกันความแตกต่างที่ลงตัวนะถึงจะอยู่แตกต่างกันถึงจะอยู่ห่างไกลกันแต่คุณก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วก็เข้าใจกันได้เสมอเลยสร้างอาคารเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเอ่อ construction หรือการที่จะต้อง สร้างตึกรามบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้นะคะและนี่ by the book นะคะ นี่แหละเป็นเส้นทางที่ถูกกำหนดมาแล้วนะ ให้คุณมีหัวใจที่เข้มแข็ง แล้วก็เดินตามเส้นทางที่ถูกต้องไป by the book นะคะ มองว่าคุณก็มี guideline นะคะ มี guiding light นะ มีความรู้สึกที่เป็น ความคิดที่ คุณเชื่อมั่นอะคุณเชื่อมั่นว่าถ้าคุณอยู่ในเส้นทางนี้เนี่ย คุณจะไม่หลงทาง แล้วคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณ ใต้สำรับค่ะ imagine จินตนาการ เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยเป็นคนในฝันของคุณเลยนะคะ เขาจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึก ว้าวอ่ะคู่ของคุณอ่ะ เขาจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นคนที่ มีเสน่ห์ แล้วมีการงานที่มั่นคง เป็นคนที่มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ แล้วเป็นคนที่รักคุณเพียงคนเดียวนะ จากที่ไม่เคยง้อใคร เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนพลังงานมาเป็นง้อคุณ แล้วด้วยความที่คุณเฉิดฉายกลับมารักตัวเองรับรองค่ะ คุณได้ความรักไปนะคะ แล้วก็ได้คนที่คู่ควรกับคุณที่สุด คนที่เกินจะฝันเลยแหละนะคะ ก็ยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะคำทำนายลักษณะเนื้อคู่ของคุณและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ ขอให้คุณมีรอยยิ้มทุกวัน แล้วก็สมหวังสมปรารถนากับคนที่เป็นคู่แท้เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ